แถวนี้ดีกว่า ดีไหมพี่หนุ่ม ลงทุนให้หนูด้วย
ตามมาเลยเว้ย เมื่อกี้ยังบอกขอเกาะหน่อย
บอกว่าไม่ก่อนเพื่อนเลย
ไปเหนื่อย พี่นกน่าจะมีเซเว่นสักอันเนาะ <laughs> หิวน้ำจะตายอยู่แล้วเนี่ย
แต่เขาได้น้อยนะบอก30 งานได้เท่าไหร่บอก2 เดือนได้50,000วันนี้ไม่ถึงพันเลยวิ่งมาได้12 รอบ
ยังไม่ถึงเลยแม่งเหลือครึ่งเหลือลงโคตรเหนื่อยเลยดีนะที่แกไม่มา ฮะ ฮะ
แหมมันเทียบเป็นทุกเที่ยวไม่
เออพาแม่ลงไปค่อยๆลงก็ได้นะ งั้นเดี๋ยว
ไม่ให้อาโผรอล่ะ
เออได้
ถึงไม่ถึงก็น้อยนะต้องได้สักพัน
นี่เปล่าอ่ะ
นี่ลงไปแล้วเหรอ
อันนี้เปล่า
นี่ลงไปถึงเดี๋ยวถ้าเกิดลงไปถึงลานพระสวรีอ่ะตอนที่ซื้อตั๋วบอกด้วยละกันค่อยๆเดินไปละกัน
ห้ามขึ้น
มันก็เป็นไม่เป็นไรมันก็เป็นร้านโล่งๆมันมีพระ
เออ
เราหน้าไปหาหมออีแดง
กำลังไป ผาแดง อ๋อนี่ไงถึงแล้ว อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง อ๋อนี่ไง
อ๋อ
อ๋อเป็นแถวเลย อ๋อ
ได้ไหม
มีปากกาเขียนด้วย
โอ้